วัสดีสำหรับคนรักแมวทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องเลิฟแพทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดำดิ่งเรื่องอันน่าทึ่งของน้องแมวนะคะ พฤติกรรมน้องแมวที่หลายบ้านชอบเจอกันมากๆนะคะ เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ นั่นก็คือพฤติกรรมของลูกรักของเราเนี่ยชอบนอนบนเคสคอมพิวเตอร์นะคะเฮ้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร ทุกคนหลายคนนะคะ ก็อยากรู้เราไปดูสาเหตุกันเลยค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไรและดีหรือไม่ดีค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงสัญชาตญาณของแมวกันดีกว่าค่ะ แมวเป็นนักล่าโดยธรรมชาติและพฤติกรรมของพวกมันนะคะ มักจะสะท้อนพฤติกรรมบรรพบุรุษที่อยู่ในป่ามาก่อนค่ะ ซึ่งการแสวงหาความอบอุ่นความปลอดภัย และการได้เปรียบสูงเป็นสัญชาตญาณที่ปลูกฝังแนบแน่นมานานนะคะ ซึ่งจะทำให้พวกน้องน้องแมวทั้งหลายเนี่ยอยู่รอดในป่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อพูดถึงเคสคอมพิวเตอร์นะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมแมวถึงชอบไปนอนบนเคสอุ่นๆเหล่านี้ค่ะ เคสคอมพิวเตอร์นะคะมักจะอบอุ่นค่ะ เนื่องจากมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างใน กลายเป็นจุดที่สะดวกสบายสำหรับเพื่อนแมวของเรานั่นเองค่ะ ไม่แปลกเลยนะคะ ว่าทำไมน้องแมวชอบไปนอนค่ะ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วแมวมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่ามนุษย์ค่ะ และพวกมันจะจ้องมองหาจุดที่อบอุ่นค่ะ เพื่อความสบายและผ่อนคลาย คลายเครียดนั่นเองค่ะแมวนะคะยังมีสัญชาตญาณตามธรรมชาติในการหาพื้นที่ที่ปลอดภัย และปิดล้อมเพื่อพักผ่อนค่ะ พฤติกรรมนี้เกิดจากความต้องการความปลอดภัย และปกป้องตัวเองในป่าลึกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อแมวคุณนอนอยู่บนเคสคอมพิวเตอร์ มันก็เหมือนการค้นหาปลอมปากกาเล็กๆของพวกมันนะคะ ให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ เอาละทีนี้นะคะเรามาดูจุดหักเหที่น่าสนใจค่ะ แมวเป็นสัตว์ที่ให้ความสำคัญกับกลิ่นเป็นอย่างมากค่ะ การใช้เวลาอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ทำให้พวกเขารู้จักกลิ่นของคุณนะคะ เพราะคุณใช้คอมพิวเตอร์แต่ละวันนานนะคะ แมวสังเกตได้ว่านะคะ ถ้าแมวรักใครในบ้าน เขาจะไปนอนบนเคสคอมพิวเตอร์ของคนนั้นนะคะ เหมือนกระจังจะรักพ่อมากๆเลยนะคะ ก็จะนอนแต่เคสคอมพิวเตอร์ของพ่อนั่นเองค่ะทำให้เขาจะรู้สึกว่าเคสคอมพิวเตอร์นั้นเป็นสถานที่ที่คุ้นเคย ให้ความรู้สึกสบายใจเหมือนพ่อนั้นอยู่กับกัจจังตลอดเวลานั่นเองค่ะ เคสคอมพิวเตอร์ของคุณเลยกลายเป็นสวรรค์อันแสนสบาย อบอวลไปด้วยกลิ่นมนุษย์ที่เขาชอบที่สุดในบ้านนั่นเองค่ะ สุดท้ายเรามาพูดถึงแมวและความสัมพันธ์อันน่าสงสัยกับเทคโนโลยีกันค่ะ แมวเป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติ และเสียงฮัมฮัมเบาๆและความอบอุ่นของเคสคอมพิวเตอร์ทำให้แมวนั้นสนใจเป็นพิเศษค่ะ และเคสคอมพิวเตอร์เหมือนแคมป์ไฟสมัยใหม่สำหรับเพื่อนแมวที่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีทั่วไปนั่นเองค่ะ เอาล่ะทีนี้พวกคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมแมวถึงชอบนอนบนเคสคอมพิวเตอร์ นั่นก็เป็นเพราะสัญชาตญาณตามธรรมชาติมันล้วนๆนะคะ และมันต้องการความอบอุ่นรวมถึงความปลอดภัยนะคะ และกลิ่นของมนุษย์ที่เขาชอบนั่นเองค่ะ หากคุณสนุกกับการเจาะลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วย และลืมอย่าลืมกดสมาชิกเนื้อหานะคะ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการแบ่งปันนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับน้องแมวต่างๆ รวมถึงดูแลน้องแมวต่างๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ